ท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันเสาร์นะครับ อันนี้จะเป็นต้นกระบองเพชรนะครับ เสียงนกบรรยากาศยามเช้าครับผม ดูดอกกุหลาบสวยๆ บรรยากาศลมเย็นๆตอนเช้าๆ เดินชมดอกไม้สวยๆ มุมเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นต้นกระบองเพชรนะครับ อันนี้จะเป็นต้นกระบองเพชรนะครับ ดูดอกกุหลาบสวยๆ บรรยากาศลมเย็นๆตอนเช้าๆ เดินชมดอกไม้สวยๆ ต้นกระบองเพชรใบก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับผม เป็นสีชมพู เขียวนะครับ เขียวนะครับ ยามเช้าวันเสาร์นะครับ บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้าสดใส ยามเช้าวันเสาร์นะครับ ดูดอกกุหลาบสวยๆบรรยากาศลมเย็นๆตอนเช้าๆ เขียวนะครับ เดินชมดอกไม้สวยๆ ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็น เสียงนกบรรยากาศยามเช้าครับผม ท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าสดใส อรุณสวัสดิ์ เดินชมดอกไม้สวยๆ เขียวนะครับ เดินชมดอกไม้สวยๆ เสียงนกบรรยากาศยามเช้าครับผม ดูดอกกุหลาบสวยๆ บรรยากาศลมเย็นๆตอนเช้าๆ มองดูบนฟ้า เธอยิ่งสวยงาม ต้นกระบองเพชรใบก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เป็นสีชมพู เสียงนกบรรยากาศยามเช้าครับผม เป็นต้นกระบองเพชรที่สวยงาม